บีบีกันก็ไม่ได้ไปเล่น
ยิงอยู่บ้านแทนนะ
เออยิงในบ้าน
แจ๊สแม่งก็หมด
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันตึกนี่ ยิงใส่คนในบ้าน
ดีนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
น่าสนใจ
เฮ้ยมันเจ็บอย่าอย่าหยุดเลย
หัวหมีนั่นแหละ
You need to protect the hostage. Secure the room.
อามาวางโดนให้ตรงนี้หน่อยอ๋อเอาเอารอบๆหน่อยเนาะโอเค
The hostage location is compromised. Get ready.
อันนี้ล้อเรา เองนะ
Ten seconds left. Five seconds to insertion. Op four drone located the hostage. Prepare to engage.
ไอคิว
ไอ้เชี่ยเฮ้ย
มึงฆ่าจิมมี่มึงกลับขึ้นมานี่นี่ปวก
สองตัวตรงนั้นอ่ะ
Friendly has injured the hostage.
อุ๊ย
ทุบทุบทุบ
One op four remaining.
แม่งอีโมนิก้า
เฮ้ยนี่ไงอยู่ตรงนี้ข้างหลังโอ้โห
แต้มเราเหลือสามห้าเลยอะ เดี๋ยว
ช่วยวางโดรนให้เป็นประโยชน์
นี่ไง จะดูทางบันไดเนี่ย
เออ
เป็นไรบัณฑิตทำไมมือสั่นจังเลย
ปืน แม็กนี่ตอนแรกมันรั่วไปแล้วนี่หว่าสเลดสเลดสเลด
มึงเป็นสเลดเหรอ
มีไม้ปลิวออกมาทางเนี้ย
Op four eliminated. Mission successful.
เออสุด
แม่งควันพุ่งต่อหน้าเลยตาย
แล้วมันเดินหนีทำมาทำไมวะ
ไม่รู้ <laughs> ตกใจ
เต็มปุ่มเลย ไอ้เชี่ยเอ้ย
เฮ้ย ไม่เร็วไปไหม
โอ้ยชิบ หายยิงคอนเตะเออ
Friendly operator remaining. Hostage captured by Op four.
เอล่า มันหยิบไปแล้วแหละเอล่าไม่เป็นไร มันสายไปแล้ว
มันโดนช็อตว่ะ
Op four no longer has the hostage. Mission failed.
เอล่ามัว แต่ยิงเอล่านี่ไม่ใช่ปกป้องพลอยเว้ย
Hostage has been extracted.
บุกไวว่ะ
อืมสายไว
เราต้องไปไวบ้างใช่ไหม
มันต้องไปไวกว่า
หยิบโนแมดมา
พกอะไรชุบใจให้เกินเหล็กไหล
แล้วเหรอ เกิดกันที่เดียวกันนะ เกิดกันที่ ruins
ลูนเหรออ่ะลูนอ่ะลูนก็ลูน
ruins
เฮ้ย
เฮ้ย
แต่มันก็ไม่มาด้วยหรอก
มาวะ
เฮ้ย
เอา หายแล้วมึงเอ้ยกูเปลี่ยนไม่ทัน
จิมมี่
อะไร
ว้าย
ทันเว้ย
เอ้า มึงพังแผนพวกกูหมดเลย แอดเว
อ่ะไปกับทามาแล้ว อุ้ยตาพี่ต้องพักมัน
อืม ยิงมัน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 ้
โอ ไอตายแล้ว
เอาชิบหาย
Down to one friendly.
Oh god damn.
เอาชิบหายแล้ว
Hostage
อื
the hostage.
ม
โอ้โหเพราะเพื่อนอ่ะ
พี่ต่อย่อย่อย่อพี่ต่อย่อ
เอา โอ้ยเหี้ยมัน เอาตัวละครประกันยังไม่ตายเหรอ
Neutralize the hostage.
เพื่อนแม่งไม่ น่าไปฝั่งเลย
Op four eliminated all friendly.
โอ้ยเกอร์หนึ่งหลอด
โอ้ยโดนเหี้ย
เกี่ยวกับ
ฮะ หลบ อยู่เออ
Four last stop standing.
ต่อตกแล้ว
โอ้ยเหี้ยนี่
Secure.
เอ้า
เออดีดี
ชนะเฉย
ดีดีมันยิงมัน
Hostage no longer secure.
ยิง
ตัวประกันตายห่า
อยากไปยิงให้มันเลือดน้อย
เออ
แล้วไปทำเลียนแบบกูอีโง่ มีใครเปิดพังอะไรออกมา
มีที่พังอยู่ เอาปะ
มีคนนอนอยู่
ยิงแอร์แท้ไปแล้ว
ลบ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 
อืมเราไปก่อนเราไป
โอ้
โอ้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  วาบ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 ช่วยจิมมี่ก่อน
ฉันไปไม่ได้
ถอยมาระวังถอยมาก่อน มีอยู่ข้างในขวาในขวา
God
ข้างในสุดเลยแล้วขวามือ
มันหลบอยู่หลังตัวประกันน่ะอุ้ย มันเล็งฉันอยู่
โอ้ยเราจะเข้าไงเครียด อ๋อ
โอ้ ข้างในขวามือมีไอโอลิกอยู่
หมีไปทางขวาใช่ไหม
โอเค
เฮ้ยเขี่ยถึบดูกันไป
ไอไอเข้าตรงที่เราเปิดไว้อะไอข้างๆอะเห็นมั้ย
ตรงเนี้ยเหรอ
เออ
อุ๊ยชิดแม่งอยู่หลังเหล็ก
ตาม
โอ้ยไม่งเอ้ย
อุ้ยโอ้ยเชี่ยแม่งโอ้โหจิต ล้อไอ้
One op four remaining.
โอลิกชนกู
ชุบสิสัตว์ชุบ
โอลิกข้างใน ถอย
นั่นเอแจ๊บไอสัตว์
ออกคือตาย ออกคือตายออกไม่ได้
มันนั่นเด็กอุ้ยเอาเฮ้ย
Op four neutralized.
ไม่ได้วะ
Mission successful.
อ่ะ
เพื่อนแม่งพาเครียด
ชุบ โอ้โหถ้าตะกี้แม่ง เข้าหัวด้วย
พ่นเป็นเลือดใส่หน้าแม่ง
เอาโล่ทามาไล่ทุบอีแอนเนี่ย
ตีเอสเอ้ยก็ได้
ลีลาเหลือเกิน